ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะแล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดันแรงค์เกมแรกของซีซั่นนะครับผมกด C2 ไปนะ แล้วมาดูกันว่าผมจะแบกแฟนผมไหวหรือเปล่า แล้วเซต skill ที่ผมจะเอาไปก็จะเป็นเซตยิงแรงนะครับผมก็จะเป็นมาโลนะครับผมไอริสนะฮะ แล้วก็ ไคลอสนะครับผมและอันสุดท้ายก็โมโคนะครับผม แล้วสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นแลคครูนช่วยลดเวลา cooldown skill ไปประมาณ 15% นะครับผมแล้วก็ร้านค้าส่วนตัวนะครับ โอเคนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยไปครับผม เอาล่ะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่แดนซัมระบาดนะครับผมก็จะเป็นเกมแรกของวันนะฮะมาดูกันว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่า นี่เกมแรกเลยนะเนี่ยผมยังไม่ได้วอร์มเลยนะครับ ผมจะลงที่ลงตีเหล็กแล้วกันนะครับผมก็ขอเล่น safe ๆหน่อยละกันเพราะว่าช่วงต้นเกมช่วงต้นซีซั่นนะเจอคนตึงเยอะนะครับเจอพวก rank Grand เก่าๆอะครับผม โดดเลยไหม โอเคโดดเลยแล้วกัน ผมว่าจะลงที่อันนั้นก่อนนะครับผมจะเป็นที่แคมป์เล็กๆก่อนแล้วค่อยเดินไปทีหลังนะครับ เพราะว่าถ้าวิ่งไปเนี่ย มันน่าจะมีคนขับรถไปก่อนผมหรือว่าจะไม่มีตัวก็ค่อยดูกันใหม่นะครับผม มันกว่าจะถึงพื้นโคตรช้าเลยอะ สีทองปืนอะไรเอ่ย M60 โอ้โหไม่เป็นไรได้อยู่ ก็ ไม่ดีกว่ารอก่อนว่าจะมีปืนอะไรเฮ้ย AK โอ้โหเหรียญไม่พอช่างมันดีกว่า ว่าจะเล่นสกาดีไหมหรือว่าเล่น AK ดีกินเนี่ยเดี๋ยวขอคิดก่อนละกันว่าผมจะไปเจอปืนอะไรดีๆนะครับ ไปเธอจะพาเธอไปเปิดคลังแสง ขึ้นรถครับ ไปเลยขึ้นรถครับผม ดูหน่อยซิว่าที่คลังแสงจะมีปืนอะไรนะครับผมขอสกาได้ไหมครับไม่ก็ M4 ก็ได้ เฮ้ยติด เฮ้ยติดอะไรเนี่ย <laughs> วิ่งไม่ไป เฮ้ยมีปืนอะไรไหมอ่ะ M4 ได้อยู่ไหมอ่ะได้อยู่เนาะเดี๋ยว ผมจะเล่น M4 แล้วกันนะครับเกมเนี้ย กับลูกซองดีไหมครับ เฮ้ยไม่ติด เอาลูกซองดีไหมเพื่อนๆ งั้นขอคิดก่อนละกันเพราะว่าลูกซอง ผมรู้สึกว่าซองยาวมันเบายังไงไม่รู้อ่ะ ยิงคนไม่ค่อยตายอ่ะ ผม ถ้าจะเอาก็เอาซองแมงป่องได้อยู่นะแต่ว่ารอก่อนนะครับซองแมงป่องยังไม่มานะถ้าซองแมงป่องมาค่อยจะเอาทีหลัง งั้นผมขอฟาร์มก่อนละกันนะครับผมเอาไว้ผมไปเจออะไรดีๆหรือว่าเจอคนค่อยจะตัดมาให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าฟาร์มแบบทั้งเมืองให้ดูเนี่ยกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วมันจะดูน่าเบื่อนะครับผมโอเค อ๋อผมตัดสินใจแล้วผมจะเล่น MP40 แล้วกันนะครับผม ถ้าเล่น MP อ่ะมันค่อยมั่นใจหน่อยว่ายิงคนตายนะครับผมถ้าเล่นลูกซองยาวผมกลัวว่าแบบยิงคนไม่ค่อยตายเพราะว่ามันเบาอย่างนั้นไม่รู้อ่ะแบบ ไม่ดิคือผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่มันเบามากอะเพื่อนๆแบบยิงคนไม่ค่อยตายอ่ะแบบกดหมุดแม็กไปเนี่ย ไม่ตายคิดเอาอ่ะเบาจัดๆเลย ลงมาข้างล่างก็ไม่เจอใครนะครับผมเฮ้ยกับแฟนผมมีตัวนี่ไงเจอแล้ว รอไปนึงเธอ3ตัวเหรอ ไหวไหม เดี๋ยวไปโอ้โหไม่ทันแล้ว แบบนี้เอ้ยซ้ายอันแน่ ดักด้วย อีไม่ได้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  เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเยอะเกิน ตรงห้องน้ำตัวหนึ่งเฮ้ยไม้บอใจเย็นดี เจ็บล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ผมคนเดียวละ ตัวนี้ใช่ไหม โอ้ยกับตุย แหมขอเก็บตัวนี้ก่อนล้มสองเหลือแค่ ตัวเดียว เข้าไปชุบเพื่อนเหรอขอไปชุบเพื่อน โอเคปล่อยเขาไปชุบเพื่อนก่อนขอปัญญาก่อนนะครับ กล้าดียังไงมาทำร้ายแฟนผม ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ต้องเอาคืนเว้ยให้วิ่งออกอย่างนี้เราหัวแตกนะครับล้มหนึ่ง หมดแล้วมั้งอ่ะ
Double kill. Triple kill.
น่าจะชุบกันไปแล้วนะครับ โอเคช่างเขาดีกว่างั้นขอไปชุบแฟนผมก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอชุบแฟนผมก่อนแล้วก็ขอฟาร์มสักครู่นะครับผมแล้วค่อยตัดไปเจอตอนที่ผม เจออะไรดีๆนะครับเพราะว่าถ้าจะให้ดูแบบให้ดูผมฟาร์มเนี่ยกลัวว่ามันจะน่าเบื่อเพื่อนๆนะครับ โอเคงั้นก็ขอตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมไปครับ เชื่อไหมเพื่อนๆผมแบบเดินทางมาไกลมากเลยเชื่อไหมผมแบบวิ่งหาคนเนี่ยไม่เจอใครเลยอะคิดเอา ผมเดินมาตั้งแต่นู่นอะลงตีเหล็กอะ เดินผ่านไปเรื่อยๆเลยไปแบบเดินไปเรื่อยๆอะเข้าที่ตั้งแคมป์แล้วก็เข้าแบบนู่นอะ ทุ่งอะไรทุ่งหญ้าทุ่งอะไรอะทุ่งกว้างๆอะ ตอนนั้นก็ไม่เจอใครเหมือนกันอะแล้วผมเข้ามาที่บาซิเลียล่างผมก็ยังไม่เจอใครเหมือนเดิม คิดเอาอะมันหายากจังอะ แบบทำไมแบบ <laughs> ทำไมคนอื่นเล่นแล้วเจอคนเยอะจังทำไมผมเล่นผมเดินไม่เจอใครเลยเนี่ย ผมเพิ่งได้3 kill เองนะขอสัก10 kill ได้ไหมเกมเนี่ยจะได้หรือเปล่า10 kill นะครับ ถ้าไม่เจอด้านล่างก็น่าจะเจอด้านบนอ่ะขอฟาร์มเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วพูดปุ๊บเจอปั๊บเลย ฮันแน่อยู่ล่างบ้านโอ้โหวิ่งมาเมื่อกี้ไม่เจอเจ็บล้มหนึ่งล้มหนึ่ง อยู่นู่นหรือใช้ไกลนู่นเธอระวังนะ ล้มหนึ่งสวยๆอยู่บ้านนู่นเลยอ่ะเห็นไหมเจ็บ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 
Quadra kill.
ล้มหนึ่งไปแล้วชุบกันโอ้หัว เดี๋ยวหัว เดี๋ยวขอเคลียร์ใช้ก่อนหัวมา อยู่บ้านเหลืองยาวนะเจอละ ทำไมเมื่อกี้หล่อยดีจังมาเจอกันใหม่ไหม เฮ้ย ขออภัยคำหยาบนะครับ ขอซ้ำก่อนละกันเพราะว่าวงมันแรงอ่ะเขาไม่ออกไปหรอกขับรถสปอร์ตเหรอ นี่ไงเจอละ เห็นไหมหลังบ้านอ่ะ โหไม่ได้ รถไม่ระเบิดเลยโอเคช่างมันเถอะ เดี๋ยวอยู่บ้านสามชั้นนี่แหละ เดี๋ยวค่อยไปทีเดียวตอนวงมานะ อยู่บ้านสามชั้นฝั่งนั้นมีตัวแล้วก็อยู่บ้านเหลืองก็มีตัวนะแล้วก็อยู่ไอ้คลังแสงก็มีตัวหนึ่ง เฮ้ยกูยิงทางไหนก่อนวะเนี่ย <laughs> ขอคลังแสงก่อน จะไปเล่นฝั่งนั้นดีกว่าวะมันเล่นยากฝั่งเนี้ยเพราะว่าบ้านมันเยอะ ชิบหาย กล้าลอยเหรอ ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ซ้ำก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งชุบนะ ผมไม่เห็นตัวนะผมจะโขบไปเฉยเมื่อกี้ กลัวเราก้อนหินมีตัวไหมอ่ะน่าจะไม่มีเนาะ กันไว้แล้วก่อนแล้วกันตั้งไอ้วอลกันไว้ นี่ไงตัวหนึ่ง เจ็บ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  ล้ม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  ตัวไกลมี ล้มสองล้มสอง อย่าชุบกันนะ มันโดดมาใหม่เยอะมากอ่ะดูดิ เจ็บ ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เจ็บไม่ตาย มาดิ เอาระเบิดไปกินเลย ล้มล้มล้ม ซ้ำเลยกัน <laughs> บอกแล้วโคตรได้เปรียบฝั่งนี้บอกเลย เหลืออยู่บ้านสามชั้นตัวหนึ่งแล้วก็อยู่กับแฟนผมสองนะครับ เธอดูซ้ายดีนะอย่าให้ซ้ายหลุดนะครับ บ้านสามชั้นสองตัวเลยนี่หว่าใช่ไหมเนี่ยผมเห็นมันวิ่งอยู่อะ กี่ตัวก็ช่างมันเถอะลงมาตัวหนึ่งเจ็บเจ็บล้ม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  ซ้ายหนึ่ง ไม่รอดนะวิ่งงั้นบอกเลยไม่รอดนะครับ ล้มสองเอาสามโอ้สามตัวเลยเหรอวะ ชุบกันเหรอชุบกันเหรอหมดตี้สวย เหลือคาแฟนผมตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวกระสุนเหลือสี่เธอไปหนึ่งเขากระสุนแป๊บ โอ้โหแล้วข้างบ้านผมมันตัดหญ้าเลยเวลานี้วะเนี่ยเสียงมันยิ่งดังอยู่เนี่ย เจ็บเจ็บเจ็บหมดตี้นะครับผมก็ชนะนะครับผมโอ้ย โคตรเดือดอะยังมาเดือดท้ายวงอะ14 คิวก็ได้อยู่นะเกมเนี้ย ก็ขออภัยมากๆนะครับผมที่มีเสียงรบกวนนะเพราะว่าข้างบ้านผมตัดหญ้านะครับโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย